อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็น day 3แล้วนะคะ ที่อยู่ที่มาเลเซียวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์โอเค day 3นะคะ อยู่ที่มาเลเซียนี่ ไม่มีรถนี่ไปไหนลำบากเลย <laughs> ต้องนั่งแท็กซี่อย่างเดียวแล้วค่าแท็กซี่ก็แพงนะคะ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆข้างล่างนะคะ ตอนนี้ข้างล่างนะคะ ก็จริงๆก็เหมือนบ้านเราอะเนาะแต่ว่า พอเราได้ทำงานแล้วมันออกนอกพื้นที่ซะบ้างนะมาอยู่ที่ต่างประเทศหรือที่ไหนซะบ้างก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราก็จะมีพลังในการที่จะทำงานไปต่อทำให้เรามีแรงกระตุ้นในการที่เราจะไปต่อได้อีกนะคะแล้วทำให้เรามีความท้าทายเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราอยู่กับที่หรือว่าอยู่ที่เดิมมันมีความรู้สึกว่าเราจะนอยพลังเราก็จะหมดแต่ว่าถ้า เปลี่ยนย้ายทิศทางเมื่อไหร่รู้สึกว่าเราก็จะมี กำลังมีพลังกายพลังใจที่จะไปต่อแล้วก็มีเกิดไอเดียใหม่ๆนะคะอยู่ตรงไหนก็อย่าลืม Thailand นะคะทุกคนอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ความคิดของเราแหละค่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ คลิปหนึ่งค่ะ